หนึ่ง สาม
S P S P ใช่ไหม
สระแก้ว M G
M G S P
เดี๋ยวเราจะขอสร้างไลน์กลุ่มนะครับเพื่อ
เป็นคำย่อไงคะ M G S ก็คือสระแก้ว P ก็คือ
ส่งการบ้านนะครับเช็คคิว
เออ
ปราจีนบุรี
นะครับขอโทษนะครับเดี๋ยวเราจะแจ้งรายละเอียดอีกทีนึงนะครับ
โอเคพร้อมแล้ว
สวัสดีค่ะ ออย
เอาใหม่เอาใหม่ไป
สวัสดีค่ะ M G S P สิบสาม ออยพัฒดาศิลาผอง อย่าลืมมา อย่าลืมมาร่วมชมการประกวด Final Miss Grand สโอ้ยพี่หนูขอ
สระแก้วปราจีนบุรีสระแก้วปราจีนบุรี
ขอโทษพี่ขอโทษที่สติน้อยลง
แล้วอะไรนะครับสระสระแก้วเอาใหม่สระแก้วเอาใหม่เพิ่มใหม่เลยสระพี่แกนสระแก้ว
ขอโทษค่ะ
โอเคครับโอเค
สวัสดีค่ะ M G S P สิบสาม ออยพัฒดาศิลาผอง อย่าลืมมาร่วมชมการประกวดรอบ final ของมิสแกรนด์สระแก้วและปราจีนบุรี สองพันยี่สิบห้า มาร่วมชมกันเยอะๆนะคะ ที่มหาวิทยาลัย ราชภัฏสวนสุนันทา ขอบคุณค่ะ
โอเคผ่านขอบคุณมากครับเรียบร้อยครับ
ขอบคุณค่ะพี่ขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรครบแล้วอ่ะเก็บเก็บ
อ๋อ